สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี้นะคะยูก็อยู่ที่ร้าน อายัดอาบาลอนะคะ มันจะอยู่ในโรงแรมรามาดาพลาซ่า ก็ถ่ายดูอาหารนี้วันนี้เราสั่งมานี่เป็นเด็ดๆของที่นี่ อันนี้คือซาลาเปาไส้ครีมไข่เค็มนะคะ อันนี้เป็นขนมผักกาดที่ไม่เอ่อมาแล้วใครไม่สั่งก็พลาดมากนะคะ อันนี้เป็น ฮะเก๋า นะคะ นี่ก็เครื่องเคียงธรรมดาของนี่ แล้วก็อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งที่แบบกุ้งใหญ่มาก กุ้งมันจะดึงๆ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือนี้ recommend ของเราในมื้อนี้เนี่ยคือเป็น เป็นเอ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวเอ่อก๋วยเตี๋ยวหลอดปาท่องโก๋ คือข้างในมันจะมีปาท่องโก๋ด้วย เดี๋ยว อันดับแรกเลยกินอันนี้จะชิมให้ดูชิมให้ดู ชิมอันนี้ก่อนเป็น อันนี้เป็นเอ่อขนมผักกาดที่ชอบกินมาก ดูว่าอร่อยเปล่า ก็โอเคนะ แต่เราว่าที่ <laughs> เราว่าเอเวอร์กรีนอร่อยกว่า <laughs> เพราะว่ามันน่าจะกรอบกว่านี้นะคะ แล้วก็ ต่อไปเป็นอันนี้ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาบอกว่าต้องกินอร่อยๆต้องแบบชุ่มๆน้ำหน่อย เพราะว่าปาท่องโก๋อ่ะมันจะนิ่มๆ กินเลยกินเลย อืมอืมอืมอร่อย คือคนที่มาด้วยอยากกินแล้วอะค่ะ <laughs> คือวันนี้มากับลูกค้ามาแบบมากับลูกค้าเอเจนซี่แต่ว่าสนิทกันก็เลยแบบรีวิวซะหน่อยรีวิวซะหน่อย อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งไหนนี่ไง อันนี้แหละ เดี๋ยวเราให้ดูกุ้ง สังเกตกุ้งนะคะ ผ่ากุ้งให้ดู กุ้งอันนี้มันเป็นกุ้งไซส์ใหญ่ปะ แล้วกุ้งเขาจะแบบ สดมาก กินกินกิน อือหือ work มาก อันนี้ดีกว่า ดีกว่าเอเวอร์กรีน คืออร่อยมากก๋วยเตี๋ยวคือเส้นเส้นใหญ่มันมันนิ่มอะเนาะ แล้วก็ฮะเก๋าแต่ฮะเก๋ายูไม่ชอบกิน <laughs> อันนี้นะคะ เมนูแนะนำนะคะ ที่ยูชอบมากนะคะ เดี๋ยวจะบิดให้ดูต้องซูมด้วยนะ ดูนะคะครีมมันกำลังจะเยิ้มแล้ว มันอร่อยมาก อร่อยพอๆกับ พอๆกับกับ เคยไปกินที่ฮ่องกงแต่ว่าที่เนี่ยมันอร่อยแบบ รสชาติคนไทยอืม แล้วก็แบบคุณภาพคือแบบยูแนะนำเลยว่าถ้าใครมานะต้องมาสั่งอันนี้ก็คือเป็นซาลาเปาไส้ครีมไข่เค็มมันแบบวุดๆๆๆออกมาอย่างเงี้ยแบบสุดยอดมากค่ะ ไปกินแล้วบ๊ายบาย